ขบวน เจ็ด ขบวนรถช่วยครับ มาจากธนบุรีนะครับ ช่วยเจ็ดสองหก โอ้รถวิ่งไม่หยุดเลยนี่ ก็จะมาทาง ธนบุรี แสงจ้ามาแต่ไกลแล้วครับ ผ่านจุดตัดอู่ทอง ไปเอาซ่อมนะครับ เป็นหมายเลขอะไร มาครับ สี่สองศูนย์สอง เข้าสถานีนะครับ
กาญจนบุรีรับทราบ
คนพุ่งกันไปอย่างไว
ของเราดีเซลเปล่าเข้าตามสถานได้เลยครับ
ไปกันอย่างรวดเร็ว ไปกันอย่างรวดเร็วแล้วครับทุกคน
ดีเซลเปล่าเดี๋ยวไปจอดตรงแถวๆหน้าป้อมตำรวจรถไฟครับผม
โอ้ย มาอีกขบวนครับเจ็ดสองหก